เรื่องอะไรดังวะ หึ มานี่ไม่แกะล้มๆนี่มามาล้มๆนี่ ชอบวิ่งกลางแดด เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แกะก่อนแกะก่อน เดี๋ยวก่อนไม่แกะไม่แกะ กินอะไรอยู่เมื่อกี้นะฮะกินข้าวหรือกินอะไร เห็นก้มกินอะไรอยู่เมื่อกี้ รถใครมาว่า
ไม่ไปโยก
เห็นอะไรก็กิน มา มานี่ มา มาเร็ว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  มาลูก เร็วเร็ว เอาเอา เอาเอาเอา เอาทางไหนล่ะเออทางนี้ เอากลัวอะไรล่ะ เริ่มมีเนื้อหน่อยแล้ว รถมารถมามันระแวงอะไรกันมากเนี่ย
ตรงห้องนะ ไม่มันแดง
นกมันกินจนหมดแล้ว
นกมันร่วง
ข้ามเทศ มันด่าต้นไอ้ไอ้ลิ้นดำอยู่ดกดกฝักว่านเจี๊ยบเลย เทศมันคำเทศว่าน กินข้าวลูกไม่ต้องกลัวอะไรล่ะระแวงอะไรล่ะ กินข้าวเร็วๆ กินไปมองหน้าไป กินข้าวลูกกินข้าวกินเร็ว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  น้ำก็ไม่มี น้ำหมดน้ำหมด นี่วันอะไรวันเสาร์เนาะ ไปไหนลูกมามาเห็นถือไม้นะโอ้ มากินลูกมา มามากิน มากินไม่กลัวไม่กลัว โดดยกเลย กินข้าวลูกกินไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว โอ้โหมันก็เอออยู่เฉยๆมั้งสิ มันมองระแวงตามนี่ กินกลัวอะไรเขาล่ะ อืม นี่ แล้วไปมองเขาทำไมล่ะ อ่ะ ไอ้ช่องใหญ่ก็ไม่เอาหัวลอดนะไปลอดในหูทุ่งอีก จะหมดไหมเนี่ยวันเนี้ย อ่ะกินไปมองไปอยู่นั่น กินเขาลูกไม่ต้องไปกลัวเขาหรอก ถ้าก็เกิดมาไม่เคยอาบน้ำเลยมั่งเนี่ย ไอ้ไอ้พ่อ เกิดมาเคยอาบน้ำไหม อยากอาบน้ำไหมพ่อ มาทำให้กินดีๆมาลูกมาเอานี่ออก นี่ นี่เอานี่เอาหูมันออกเอาหูมันออก เออกินอย่างนี้สิกินได้รูทุ่งหูทุ่ง กินให้หมดได้ไปเลยเดี๋ยวรถมาเยอะแยะ รถมาเยอะแยะ เที่ยงอย่างวันน่ะ หรือบ่าย ตอนเราโทรห้า ไอ้นุ่นสิบเอ็ดโมงกว่าแหละ น่าจะบ่ายกว่าแล้วเนี่ย หมดยังลูกกินเร็ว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 เอาอีกไหม เอาอีกไหม มากินลูกมา มามากินดูปาก <laughs> ดูปากทำไมมอมงั้น มาลูกมามากินให้หมดหมดยัง เนี่ยยังไม่หมดเลยเนี่ยมากินหมดเร็ว มาเร็ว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 มากินหมดเร็วแล้วไปแล้วเร็ว มา มาเร็วมากินให้หมดเร็ว เร็วอีกนิดเดียวเนี่ย กินไม่หมดนึกว่าจะไม่พอกินกินไม่หมด
สบายมือ
ปากมอมเลย มากินลูกมามาเร็ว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  มา มาเร็วเก่งเก่งเร็วมานี่ มาจับหน่อยเร็ว มากินเร็ว นี่อีกนิดเดียว มาอีกนิดเดียวเร็วเร็ว รถมาอีกแล้วนะรถมาอีกแล้วนะ
ไปไหม
เร็ว
ไปแล้วอิ่มแล้ว
กินไม่หมด
ไปลูกมาลูก
รถมามันจะไปไล่สิ
นี่
มันเห็นแล้ว
ไม่ข้ามอ่ะ
จะไปปัดเดี๋ยวมันเช่ไปห้ารถอีก รถไปอ้อยดิ ไปแล้วอิ่มแสดงว่าอิ่ม อิ่มแน่แท้
เข้าไป
ลงข้างทางไปแล้วห้าล้มนอนละ